หัวใจของความสำเร็จในการบริหารจัดการนะอย่างแรกนะเราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องประหยัด economics ประหยัดต้องประหยัดหัวใจความสำเร็จการที่คุณจะบริหารองค์กรได้เนี่ยถ้าคุณมัวแต่ไม่ประหยัดใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายพอคิดว่าเป็นเงินบริษัทเป็นเงินองค์กรมันไปต่อไม่ได้เพราะมันมีแต่ค่าใช้จ่ายณวันนี้เองทุกองค์กรนะครับพยายามที่จะลดต้นทุนของตนเองทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นเองเรามองว่าเอ้าอาจารย์ถ้าประหยัดมันก็ไม่ได้ของดีสิมันไม่เสมอไปว่าของดีจะต้องราคาแพงนะมันไม่เสมอไปมันไม่เสมอไปหรือเราจะมามองเรื่องของความคุ้มค่าได้ไหมเราลงทุนเงินไปเท่านี้มันคุ้มค่าต่อการจ่ายตังค์ไหมถ้ามันคุ้มค่าต่อการจ่ายตังค์โอเคแต่ถ้ามันไม่คุ้มค่าต่อการจ่ายตังค์กลับมารีวิวได้ไหมกลับมาทบทวนได้ไหมเราลองกลับมาได้คิดดูว่าถ้ามันมีวิธีอื่นไหมในการที่จะทำให้องค์กรหนึ่งครับประหยัดต้นทุนได้ ออกจากออฟฟิศไปปิดไฟไหมหรือต้องบอกตลอดเวลาปิดแอร์ไหมหรือต้องบอกตลอดเวลา